ค่ะ สวัสดีค่ะ ณิชานะคะ รับบทเป็นวีค่ะ
สวัสดีครับ เต๋อฉันทวิชช์ครับ รับบทเป็นสารวัตรแดนครับ
สวัสดีครับผมปูแบล็คเฮดนะครับอ่ารับบทเป็นตั๊บตาไฟครับ
สวัสดีครับ เอกสิทธิ์ไทยรัตน์ครับผู้กำกับครับ
อืม
มันน่าสนใจตั้งแต่ตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วครับ เพราะว่าพอดีพี่แบบเหนื่อยล้าพี่ก็เลยเดินเข้าป่าเราจะมาจากไหนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันนั่นมันเพลง
อ๋อ ก็พอดีว่าคือคือพี่ว่าชื่อมันเท่ ชื่อมันเท่ ชื่อมันคนจะต้องถามสองสามครั้งขึ้นไปว่า อันนี้มันเกิดนี่นี่มันเรื่องในไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแค่ชื่อก็เท่แหละ ก็เลยรู้สึกว่าชอบ แล้วพอไปรู้เรื่องข้างในเรื่องลึกลับในป่านั้นน่ะ พี่ก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากน่าสนใจมากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำแล้วก็น่าจะน่าจะทำนะ เอ่อจริงๆลึกๆอะพี่อยากทำหนังยาวมานานแล้วแหละ แต่ว่ามันติดปัญหาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ ก็มันอาจจะถึงช่วงจังหวะของมันพอดีมั้ง แล้วมันก็ลงตัวไปหมดเลย คือจริงๆก่อนหน้านั้นมันมีมันมีโปรเจกต์หนึ่งหรือสองอันเนี่ยที่พยายามปั้น แล้วก็เกือบจะถึงฝั่งแล้วมันก็ไม่ได้ แล้วมันก็เกิดเป็นปัญหาอะไร แต่เนี้ยอยู่ๆมาถึงปุ๊บแซงทางโค้งฟุ๊บปั๊บปุ๊บถ่ายเสร็จนี่มานั่งให้สัมภาษณ์เฉยเลยอ่ะคือมันเร็วมาก เวลามันใช่มันใช่เลยนะ
อืม ใช่อาทิตย์ที่แล้วยังเวิร์กช็อปกันอยู่เลย
เออฮะมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เร็วมากเลย
นี่วันนี้วันนี้ <laughs>
เอาเร็วไปเร็วไปโทษทีครับ
ก็ก็ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์เหมือนกันครับ คือเวลาเวลามันใช่มันแบบ มันก็จะพุ่งเลย แล้วมันก็เกิดขึ้นวันนี้เลยเหมือนกัน ใช่ คืองี้ครับ ผมว่าในยุคนี้คนเนี่ยมีแอนติบอดีกับหนังสยองขวัญกันไปเยอะแล้ว เพราะว่ามันมีสารพัดและหนังผีมันเยอะมาก ทั้งจูออนทั้งอะไรก็แล้วแต่ พอมันยังเป็นท่าเดิมๆอ่ะ คนมันจะมีมันจะมันจะชินอ่ะ เหมือนเหมือนคนกินหม่าล่าแล้วมัน มันต้องมันเลยมันเลยต้องมีหม่าล่าขึ้นมาครับ คือมันใส่พริกเท่าไหร่ก็ไม่พอ เอ๊ะ หิวเริ่มหิว
อ๋อ
เอ่อก็คือ
อืม <laughs> เกี่ยวกับหิว
<laughs> ก็ ก็คือมันก็เลยจะต้องเป็นความ horror ที่มันบวกครีเอทีฟเข้าไปอีกครับ เพื่อให้รู้สึกว่ามันเข้ามาในยุคนี้ที่มันที่มันจะต้องฉีกกับ horror ทั่วๆไปครับ
โอ้มันมากครับ คือทำการบ้านเยอะครับ คือในช่วงชีวิตผมเนี่ยการการแสดงผมในในตั้งแต่แรกมาจนน่าจะประมาณเกือบเกือบสิบปีแรกก็จะเป็น romantic comedy เป็น comedy อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เหมือนเกิดความเอาจริงๆผมอยู่ใน stage สองสามปีมาเนี้ยผมอยู่ใน stage ที่อยากจะทำอะไรแปลกๆครับ แล้วก็พอมีบทเรื่องนี้มานี่คือมันตอบโจทย์ผมมากเลยเพราะว่ามันมันแปลก คือเราคิดว่าแปลกๆของเราประมาณหนึ่งแล้วเรื่องนี้มันแปลกแปลกไปกว่าที่เราคิดอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้ว่ามันแบบ เอ่อสิ่งนี้มันมาพร้อมภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่เพราะว่าเหมือนการที่เราจะมารับบทที่มันแบบ ที่มันฉีกไปจากตัวเราเนี่ยครับการรับรู้ของคนเนี่ยผมไม่ผมไม่รู้ว่าคนรับรู้เรามันเป็นพระเอกตลกหน้าหน้าฮาตัวยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยน mindset ของเขาด้วยการแสดงครับดังนั้นสิ่งนี้ยากมากนะถ้าถามผมดังนั้นมันก็เลยจะต้องไปเปลี่ยนตั้งแต่ตัว inner เลยครับต้องมาเริ่มต้น inner กันใหม่เริ่มแบบเหมือนแบบสร้าง สร้างตัวแดนเนี่ยเข้ามาให้อยู่ในตัวเราไปเรื่อยๆจนจนเกิดความเคยชินแล้วก็ทำให้คนที่เข้าไปนั่งดูเชื่อได้ว่านี่คือสารวัตรแดนนะครับก็ทำการบ้านเยอะครับเยอะเยอะมากแต่ว่าโชคดีมากเลยที่ผู้นำทางผม เก่งหมดเลยทุกคนครับอย่างอย่างพี่เอกเนี่ยเขามีภาพในหัวชัดเจนมากๆเลยเขาก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพี่โปรดิวเซอร์พี่นุชชี่ก็จะช่วยเรื่องแบบ inner การแสดงครูบิวช่วยเรื่องเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผู้เล่นอย่างน้องณิชาเนี่ยเขาก็ส่งอารมณ์มาดีมากครับจน จนมันไม่มีทางจะเล่นแย่ได้เลยเพราะเขาส่งมาดีมากๆเลยเขา ออสการ์ครับ
<laughs>
เดลาโฮย่าเก่ามากนักมวย
ขอขอเสริมตรงนี้นิดนึง เต๋อครับ เปลี่ยนถึงขนาดที่ว่าโทนเสียงในการพูดเลยนะ เปลี่ยนโทนเสียงในการพูดในหนังด้วยอันนี้พี่ชี่เขาจะเขาเขาที่ว่าแบบเปลี่ยนวิธีคือคือเหมือนเหมือนแบบ มันต้องตั้งแต่เสียงพูดอะไรเลยเนาะคือพี่พี่ก็ไม่รู้ว่าโหมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยคือพอพอทางใช่พอทางครูบิวทางพิชชี่มาปรับเต๋ออะ
อืม
ก็ก็ก็น่า ใช่ดูไปอีกคนไปเลยใช่ใช่
ใช่ครับ ก็ gesture
อืม
ลักษณะการเดินการเคลื่อนไหวการมองแล้วก็โทนเสียงก็เปลี่ยน
อืม อืม
ในเรื่องนี้ผมใช้โทนเสียงที่แหลมปิดเลยฮะ
เป็นไงเนี่ย
เธอเธอ นี่ พูดเล่นพูดเล่นเอาก็ก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งภายนอกและภายใน ผมผมติดเล่นโทษทีครับ
ห้องเสียงก็เลยเหนื่อยที่ต้องปรับเสียงลงมากันมากเลยไม่ใช่อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ตาม เสียงอีกอีกโทนอีกช่องหนึ่งครับ
เรื่องนี้ก็เป็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็แบบ
อ๋อครับอ่ะแต่ผมผมผมเรียกเรียงคำถามนะว่าที่ผ่านมาเล่นเป็นพระเอกเร็วๆมาตลอดอะไรคือเสน่ห์ของการเล่นเป็นพระเอกเร็วๆถูกไหมฮะ มันผมว่ามันเป็น character ของตัวละครครับซึ่ง จริงๆมันมันไม่ง่ายนะเพราะว่ามันเราต้อง balance ตัวตัวเนี้ยดีๆเวลาเล่นนะครับคือคนอาจจะคิดว่าเออมันเล่นเล่นมันเล่นง่ายแต่จริงๆมันยากเพราะว่า ในแง่ของความที่ตัวละครมันนิสัยไม่ดีหรือมันมีบางอย่างที่มันแบบเช่นแบบปากหมาหรือว่าอะไรก็ตามเลยครับ สุดท้ายตัวละครต้องเป็นที่รักของคนด้วยเพราะไม่งั้นคนจะไม่ดูต่อ
อืม อืม
คนจะไม่รู้สึกรักแล้วใจช่วยตัวละครตัวนี้
อืม
ดังนั้นมันมันต้องไต่เส้นไปให้ให้พอดีมากๆซึ่งมันบังเอิญบังเอิญคนก็ชอบให้ผมไปเล่นอันนั้นเนี่ยเพราะว่าเหมือนอาจจะเคยเห็นว่าเราเราสามารถไต่เส้นนั้นมันได้อย่างเงี้ยอย่างจริงๆปิดเทอมใหญ่ก็คือกึ่งๆจะมีชู้เขาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรืออย่าง แฟนเดย์ก็กึ่งๆ stalker นิดนึงอะไรเงี้ย อุ้ยเออเกือบเกือบทุกเรื่องเลยนะ <laughs> ด็อกเตอร์ไคลแม็กก็ก็มีชู้อะไรเงี้ย
พี่ว่ามันเป็นเพราะอะไร พี่ว่ามันเป็นเพราะ
ชาแรงมากแต่ว่า เรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ยต่างไป
อืม
เรื่องเนี้ยปกติมันจะคือที่ผ่านมามันจะเป็นแบบตัวละครที่แบบเหมือนแบบนิสัยไม่ค่อยดีแต่สุดท้ายมันจะแบบ มาดีแต่ว่าตัวละครตัวเนี้ย มันจะดูจริงๆมันจะดู แนวคิดมันอะถูกต้องแต่สิ่งที่มันกระทำอะจริงๆแล้วมันไม่ดีหมายถึงว่าเออมันสุดโต่งเกินไปมันจะกลายเป็นว่ามันจะพลิกจากที่ผมเคยเล่นนะครับมันก็ต้องปรับ mindset อีกแบบนึง เสน่ห์ของสิ่งนี้คือการ balance ผมว่านะถ้าถามว่าเสน่ห์คืออะไรคือการ balance มนุษย์เราไม่มีใคร perfect เอางี้ดีกว่ามันไม่มีใครเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับดังนั้นเราต้อง balance ความดีกับความไม่ดีในตัวเราให้คนยังรู้สึกเอาใจช่วยเราได้ ยากครับ
ก็เลยเราแบบ เล่นกับหนังแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อะไรอ่ะเอ่ม
เสน่ห์ของการหนีผีหนีอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เคยตั้งคำถามนี้เหมือนกันจริงๆเคยนั่งพูดกับที่บ้านเหมือนกันว่าทำไมถึง มีแต่บทประมาณนี้ติดต่อเข้ามา
อืม
ก็หนูรู้สึกว่า จริงๆแล้วหนูอาจจะเป็นคนชอบดูแนวนี้ด้วย มันเลยอาจจะ ดึงอะไรบางอย่างเข้ามาอะไรเงี้ยคือชอบเสพผลงานแนวนี้อยู่แล้วชอบดูแบบ อย่าง Don't Breathe ที่เคยดูก็จะชอบดูว่าแบบเฮ้ยเขาใช้เสียงหายใจของคนทำให้เราแบบรู้สึกตามอะไรเงี้ยค่ะก็พอพอได้มาเล่นจริงๆก็รู้สึกว่า หนูรู้สึก challenge อะค่ะไม่รู้ว่ามันเป็นเสน่ห์ไหมที่จะทำให้คน ลุ้นตาม ไปกับเราในทุก moment ให้ได้โดยที่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือแบบคนก็ต้องไม่รู้ตาม คนต้องไม่รู้ก่อนอะไรเงี้ยเราเองก็ต้องไม่รู้ก่อนมันมันเหมือนแบบ เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องมาอยู่กับปัจจุบันเยอะๆอะ อืมเพราะว่าถ้าเรารู้ก่อนปุ๊บอะคนก็จะอาจจะคาดเดาได้ว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันมัน challenge หนูตรงนี้อะที่แบบ จะทำไงให้คนเขาเขาลุ้นมีความรู้สึกร่วมเหมือนเวลาที่หนูชอบดูหนังแนวนี้แล้วแล้วเราอินไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อันเนี้ยรู้สึกว่า ใหม่ มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยาก ก็ได้ลองแล้วก็สนุกดี อืม
เฮ้ยผมแบบอยากเสริมอะไรนิดนึงได้ปะ ผมรู้สึกว่าณิชามี charisma บางอย่างที่คือถ้าผมเป็นผีผมจะอยากอยากหลอกเขา อันนี้เรื่องจริงนะคือผมเข้ามาในห้องอะผมรู้สึกว่าคนเนี้ยน่าโดนสุด
ทำไมวะ
เพราะว่ามันเหมือนแบบ เขาอะเขาจะมีแบบเหมือนแบบความเศร้าความแบบเหมือนแบบความแบบเหมือนมีสายตาหรือมีอะไรบางอย่างที่ที่ดูเหมือนจะเศร้าแต่เวลาจะสู้มันก็สู้อะครับ แล้วมันเหมาะมากกับการที่แบบเหมือนมันเล่นเป็นคนที่แบบมันต้องเอาเอาชีวิตรอดเอาตัวรอดหนีจากสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่ามัน
เออ
มันมันน่าดูอะมันน่ามองมันอยากรู้ว่าคนคนนี้จะไปยังไงอะเขาเขาดูแบบแบบ คือเวลาพักกองเขาดูเหนื่อยๆง่วงๆอะแล้วก็พอแต่พอเวลาเข้าฉากเขาจะแบบดูเหมือนแบบ boost energy ขึ้นมาเพื่อต่อสู้มันแบบ ผมว่าถ้าถามผมผมว่า charisma และเสน่ห์เขามาจากตรงนั้นนะครับ
อืม พี่มองอะไร
<laughs> กลับมารับบทในรอบตัวร้ายในรอบยี่สิบปีจริงๆเอ่อ
มองอะไร
ต้องเรียกต้องเรียกได้ว่าปกติได้รับบทมาไม่ไม่มีไม่มีบทที่มันเป็นคนปกติเลย
ฮะ เหรอครับ
มันจะมีความแบบแปลกๆว่ะความแปลกแยกไอ้ตัว
เอา
เช่น
อ่าอ่ะเล่นเป็น ป้าปูเป้เล่นเป็นกระเทยซึ่งเป็น
อ่าป้าปูเป้
สาวประเภทสองเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ไปเล่นอ่าสยิวในเรื่องแรกๆก็จะกึ่งๆเป็นพวกคอลัมนิสต์เขียนพวก ปลุกใจเสือป่า
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็มาใส่ชุดหนังโซ่แส้กุญแจมือ
อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
โอ้หลากหลายนะ
หลากหลายแล้วก็เป็นผู้ก่อการร้ายใช่ไหมครับจนอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งเลยเป็นอาชญากรที่ มีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ด้วย อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะโหดกว่าใดๆใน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 ที่เคยเล่นมาครับ แต่อันเนี้ยผมผมเชื่อว่ามันจะมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้ ทุกคน หรือผมเองเนี่ยอยากอยากเล่นตัวตัวตัวผมเองอยากเล่นไอ้ตัวละครนี้เพราะว่ามันมันมีความยาก คือเราไม่ใช่นักแสดงอยู่แล้ว มันก็ยิ่งทำให้ให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันท้าทายมากๆเพราะฉะนั้นการทำการบ้านเนี่ย มันยิ่ง ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราผมเคยเคยคิดว่าไอ้ตัวเนี่ยเราจะเล่นเป็นตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเราเป็นคนเขียนเพลงเองเพราะฉะนั้นเราจะสวมบทบาทในการเขียนเพลงได้แต่ทีนี้ไปสวมเป็นตัวละครเนี่ยมันยากเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราเลย มันไม่ได้ออกมาจากเราเลยสักนิดมันเป็นตัวคนอื่นมันก็เลยกลายเป็นโจทย์ยากมากๆสำหรับ และในในเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่า มันควรรับแหละ ที่ถามว่าเรารู้สึกยังไงที่กลับมาเล่น อ่าอีกทีอีกทีในรอบยี่สิบปี เฮ้ยมัน มันต้องรับแล้วล่ะเพราะตัวร้ายตัวนี้ไม่ใช่ตัวร้ายธรรมดาไม่ไม่ปกติชนครับผมก็เลยอยากเล่น
หนูรู้จักค่ะ
ชิงชิงชิงเลยชิง
หนูรู้จักค่ะหนูชอบทองสุกสิบสาม
โอ้ย ตกกระแจเหลือเกิน
เฮ้ยเอาอันนี้พูดจริงๆ
อ๋อโทษโทษโทษ
ก็คือชอบชอบมากๆชอบเรื่องนั้นมากๆแบบ ชอบแบบ เหมือนเหมือนเรื่องนั้นมันมันมันคาดไม่ถึงหลายอย่างเลยอะค่ะเลยชอบวิธีการเล่าหรือแบบ ที่มันออกมา ก็เลยรู้จักพี่เอกจากตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วพอพอมาเจอพี่เอกปุ๊บเป็นไง
อ๋อพอมาเจอพี่เอกก็รู้สึกว่าพี่เอกก็สยองจริง <laughs> หมายถึงว่า
เฮ้ย หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าเอ่อกำกับแล้วก็ vision ของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยคือ แล้วแล้วหนูชอบมากชอบดู storyboard ที่พี่เอกวาด มันเป็นภาพที่ชัดอะค่ะแล้วแล้ว ชอบดูลายเส้นพี่เขาด้วยไม่ใช่ <laughs> แบบเขาวาดสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาพี่เอกเขา design scene หรือว่าแบบ ผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเอ้ยมันมันไม่เคยเห็นมาก่อนมันมัน มันเป็นอะไรที่มันไม่ซ้ำกับ เรื่องไหนๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็อยาก ร่วมงานอีกก็จะดีค่ะ
ครับ ผมจริงๆผมก็รู้จักเอ่องานของพี่เอกอยู่แล้วตั้งแต่สิบสามเกมสยองเลยครับแล้วก็บอดี้ศพสิบเก้าเนี่ยผมก็จริงๆผมชอบสิบสามเกมสยองมากครับแล้วก็ จริงๆแล้วแล้วก็คือเป็นเป็นอีกหนึ่งคนที่คือผมได้ยินชื่อพี่เอกมามาโดยตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่า คืออย่างผู้กำกับ จี ดี เอส หลายๆคนก็เหมือนแบบสนิทสนมกับพี่เอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็ลุ้นอยู่ตลอดเลยว่าเอ้ยหนังเรื่องแรกเขาจะเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วจะออกมาเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยซึ่งผมก็คาดเดาว่าน่าเป็นแนวผีสัตว์ประหลาด แล้วก็ แล้วก็ดีใจมากที่พอหนังเรื่องแรกเขาออกมาแล้วเขานึกถึงเราอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วก็พอได้เจอพี่เอกคือภาพในหัวผมตอนแรกที่ผมคิดนะผมคิดว่าพี่เอกน่าจะเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆอะไรเงี้ยแต่ปรากฏเอ้ยเขาก็น่ารักปล่อยมุกแล้วก็เป็นคนแบบใจดีมาก แล้วก็ ทำให้นักแสดงทุกคนนะครับสบายใจมากเลยในการถ่ายทำทุกคนสามารถแบบ เหมือนแบบสร้างมีพื้นที่ที่แบบอิสระในการเล่นได้เลยเพราะว่าเหมือนแบบพี่เอกเขาก็แบบเหมือนแบบ เขาวางแนวทางไว้ชัดเจนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้นักแสดง explore อะไรเงี้ย ก็ดีใจดีใจที่ได้รู้จักกันครับแล้วก็ถ้ามีผลงานเรื่องหน้าก็ยังไงก็ฝาก
โอ้ เหมือนกันเนาะ
เต๋อฉันทวิชช์และณิชาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ใช่เอามาเอามาคู่กันนะใช่
ปีนี้พี่เต๋อทอง
เล่นฮะ
โอ้ยทำไง
เปลี่ยนซะเปลี่ยนซะเปลี่ยนอุ้ยตายแล้ว
ท้องท้องได้ไหมครู
ตอนตอนเดินเข้าไปประชุมตอนแรกนะครับไปเรื่องเอ่อไป ไปพูดคุยตอนแรกผมยังนั่งอยู่หาอยู่เลยว่าคนไหนคือผู้กำกับ ตอนแรกเรากับจริงๆผมไม่ได้อยู่ในแวดวง ของภาพยนตร์เยอะนักนะครับมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ลึกซึ้งว่าใครเป็นใครกัน
อืม
แต่พอเจอพอเจอแล้วผมก็เอ๊ะผู้กำกับ เขาดูติ่มๆนะตอนแรกโดยบุคลิกโดยบุคลิกแต่ว่าเวลาเขาทำงานจริงๆจังๆแล้วเนี่ยมีความ
อืม
เขาเรียกว่ามีมีมีความรายละเอียดเยอะ detail เยอะมากๆแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเออพอพอเขามี detail หรือว่ามันมีมีการบ้านมาให้เราทำเยอะๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออไอ้ภาพพจน์จากภาพแรกเนี่ย มันหายไปอะครับมันก็เหมือนกับว่ามันมันรู้สึกสนุกในการทำงานนะว่าเขามีความเชื่อในตัวเราในที่สุดแล้วเราก็มีความเชื่อในตัวเขาเช่นเดียวกันนะถ้าสมมติว่า เราทำงานโดยที่แบบ ไม่มีความเชื่อซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะทำงานยาก
อืม
ครับ
ค่ะ
เออมันตอบยากไหมคือคือไม่ได้คิดว่าอะไรจะต้องเป็นลายเส้นเรา แต่ว่าพอทำออกมาแล้วคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเออเนี่ยลายเซ็นพี่ลายเซ็นพี่ แต่ว่าถ้าจะตอบว่ามันคืออะไรคือคือชอบความ คาดเดาไม่ได้มั้งครับ ชอบ คือเราจะใช้เราเป็นคนดูก่อนในตอนเขียนบท เราก็ถอยมาเป็นคนดูแล้วก็ เขียนไปแล้วก็รู้สึกว่าถึงตรงนี้เราจะรู้สึกยังไง แล้วพอพอเรารู้สึกอย่างเงี้ยเราก็ต้องหรือว่าเราเดาไว้อย่างเงี้ยเราก็หนีไปอีกทางนึงหลบตัวเองไปอีกทีนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะออกมาเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับคือคือเดา ก่อนว่าคนดูจะรู้สึกอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็หักไปแล้วก็หักกลับมาที่เดิม ที่คนดูก็รู้อยู่ดีครับ
อ้าวไม่ได้คนดูไม่รู้สิ
อ๋ออ๋อโอเค
ไม่รู้นะ
แต่ผมว่า
หนูว่า
หักไปแล้วหักกลับไปอะไรเนี่ย
ไม่หนูว่าคนดูยิ่งยิ่งฮาลาบาร่าคนจะคาดไม่ตอนจบ
ครับ
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงนะผมเล่าให้ฟังแล้วผมเล่าให้ฟังก็ได้คือตอนอ๋อโทษโทษโทษ
เดี๋ยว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  หยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลย
โอ้
โทษโทษโทษ
ย
ไม่แต่ว่าผมผมตามตั้งแต่งานที่ตอนวาดการ์ตูนแล้วครับพี่เอก
อ่า
ผมรู้สึกว่าพี่เอกอาจจะเป็น ผมว่าลายเส้นพี่นะถ้าถ้าในในในแง่คนอ่านนะครับ
ครับครับ
เขาจะเหมือนแบบ มันเป็นเรื่องของ การตัดสินใจหรือความชั่วร้ายของของคนน่ะ
อืม อืม
หมายถึงว่าคนมัน มันอาจจะเป็นเรื่องปีศาจสัตว์ประหลาดแหละแต่สุดท้ายเหมือนเขาจะผลักดันคนไปว่าคนมันจะไป limit สิ้นสุดความเป็นคนนะตรงไหนอ่ะ หมายถึงว่ามันแบบเหมือนแบบดันเส้นนั้นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันลุ้นมันเหมือนแบบอันนี้ผมรู้สึกเองนะมันเหมือนว่าจริงๆแล้วปีศาจทั้งหมดมันเหมือนอยู่ในตัวคนหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
มันเป็น สิ่งที่ผมได้จากงานของเรา
โอ้ขอบคุณขอบคุณเต๋อมากเลยนะครับใช่เพราะว่า คือพี่รู้สึกอย่างนั้นดีแล้วตอนแรกก็นึกไม่ออกใช่คือคือพี่รู้สึกว่าความน่ากลัวที่แท้จริงอะครับ
เออ
พี่จะกลัวหนังที่ เวลาที่เราดูแล้วเรารู้สึกกลัวตัวเองอะ
อืมอืม
แบบเชื่อทำไมกูถึงไปอินกับฆาตกรวะ
อืม
รู้สึกแบบเชี่ยอันนี้มันทำอะไรกับเราวะพอรู้สึกอย่างนั้นครับว่าว่า ทำให้กลัวตัวเองหรือว่ากลัวความเป็นมนุษย์กลัวคนข้างๆอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยพยายามจะไปทาง direction นั้นเพราะรู้สึกว่า ผีเป็นแค่เป็นแค่เป็นแค่ข้ออ้างตอนแรกแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ความน่ากลัวที่แท้จริงคืออยู่ข้างๆเรานี่แหละ
อืม ก็จริง
ไม่อ๋อรีบชิ่งให้มาเป็นพี่เลย
อ๋อไม่
เนาะ
อ๋อความน่ากลัวเนี่ย อืม
อ๋อคือไปที่พี่ปูน
อ่าฮะอะไรเนี่ยความน่ากลัวมาทางนี้อีกแล้ว
ความน่ากลัวจริงอยู่ข้างๆ
ค่ะ
คราวหน้าจะเขียนบทในห้างครับ
ห้างร้างหรือเปล่าคะเนี่ย
คือหลังจากที่เข้าป่าไง
อ่า
รู้สึกว่ามันลำบากมากเราจะผีในห้างดีกว่า
ได้หนูไปด้วยได้ไหมในห้าง
ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าบทเรียน คือ
น่าสนใจถ้ามีหลายแผนก
อ่ะในในในความเป็นจริงในความเป็นจริงคือ
มีหลายแผนก
เหรอ
ใช่มันมีได้หลายแบบค่ะ
มีหลายแผนกดี
อืม
มีแบบ
ใช่ไหม
มีเด็กทารก
อ่ะเนี่ยจริงใช่ไหมเนี่ย ผีรถเข็นเนาะกึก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 น้องเขารอคำตอบแล้ว
ค่ะ
คือคือเพราะว่าประสบการณ์ที่พอเราได้ลองทำจริงๆครับรู้สึกว่าแล้วตอนตอนที่ทำอ่ะคิดจริงๆนะรู้สึกว่าเหนื่อยมากอ่ะเหนื่อยสุดๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าต่อไปเราเขียนบทเราจะเราจะระวังขึ้นเราจะทำอะไรที่มันที่มันจะควบคุมได้อะไรเงี้ยแต่พอทำออกมาแล้วอ่ะ รู้สึกว่า ไม่ไม่เข็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อืม
เดี๋ยวทำใหม่ รู้สึกว่าอ่ะพอเราพอเราผ่านมาแล้วอ่ะรู้สึกว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับเรื่องนี้ครับอันนี้ประสบการณ์ที่ส่วนตัวที่พี่จะเขียนบทและทำอันนี้นะ
เดี๋ยวจะทำอีก
ส่วนประสบการณ์อีกด้านหนึ่งที่ก็ได้จาก ได้จากทีมงานได้จากได้จาก น้องๆทุกคนได้จากดาราของเราอะครับที่เขา ตีความแล้วก็หลายครั้งที่ เอ่อหลายคนก็จะมาคุยกับพี่ถามว่าตัวนี้น่าจะอย่างงี้งี้งี้หรือว่าจะมีแต่แบบว่าเอ่อถาม ถามถึงหรือว่าเปลี่ยนคำได้นิดหน่อยคือคือเราเขารู้สึกว่าทุกคนน่ะอินไปแล้วอินกว่าที่เราเขียนไปแล้วเขารู้จักตัวละครเหล่านั้นมากกว่าเราไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นประสบการณ์ทำงานที่รู้สึกประทับใจจังเลย
อืม
ครับผม
ค่ะก็ รู้สึกว่าต้องออกกำลังกายเยอะๆค่ะ <laughs> ล้อเล่นค่ะไม่ก็
อ่า
<laughs> เอ่ม
ได้ ความแตกต่าง
ค่ะก็
อ่า
ค่ะก็จริงๆก็รู้สึกว่าจริงๆการ ประสบการณ์ที่ได้จากเรื่องนี้คือการใช้ร่างกายมั้งคะไปกับตัวละครตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือ ที่ผ่านมาอาจจะ ไม่เคยใช้ลมหายใจและร่างกายเยอะขนาดนี้มาก่อนในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า ได้เจอการ คอนเน็กบางอย่างระหว่างร่างกายจิตใจการเอาออกมาอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องนี้ที่ ที่ ที่มันพาเราไป ในจุดที่เราไม่เคยไปแตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วพอได้เจอตรงนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพอมัน ทุกอย่างมันทำงานผสานกันหมดอะมันรู้สึกสนุกมากเลยคือหนูเหนื่อยเหนื่อยมากๆแบบ เป็นการถ่ายทำที่เหนื่อยมากๆทั้งเซตทั้งทั้งการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารู้สึกสะใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ประสบการณ์นี้
อืม อืม
อืมเพราะว่า เหมือนบางทีเราเราหนูอาจจะเคยอยู่ในบทที่ ไม่ได้ใช้ร่างกายในการ work เยอะขนาดนั้นแต่เรื่องนี้มันมันพาให้หนูต้องไปขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่า ได้ประสบการณ์ในการแสดงมุมเนี้ย มาด้วยค่ะ อืมเข้าใจไหม
เข้าใจ
<laughs> หนูพูดเข้าใจปะ
เข้าใจ
อืม
แต่เมื่อกี้เอาจริงๆคือพี่มีหลุดไปแป๊บหนึ่ง พี่นั่งแล้วพี่อ๋อก็คิดถึงว่าเมื่อเมื่อกลางวันกินอะไรไปแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตอนมันกลับมาแล้วแต่กลับมาแล้วก็เข้าใจทัน
ค่ะ
อ่ะตามผมเนี่ยครับ ผมเอ่อผมว่าประสบการณ์อย่างที่ผมได้คือเหมือนมันได้ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำอะครับแล้วก็ได้ออกจาก safe zone
อืม
คือเรื่องนี้ผมออกจาก safe zone ในทุกด้านเลย <laughs> มันแบบเออในแง่ว่าเออเราบางทีพอเราทำการแสดงมานานๆมันก็จะมี เขาเรียกว่าจะมีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ สิ่งถนัดอะนึกออกไหมฮะมันอารมณ์ feel อาจจะเป็นแบบสมมุติว่าถ้าสมมติผมเป็นนักร้องเงี้ยผมอาจจะถ้าผมร้องเพลงนี้มาเป็นแบบ สิบครั้งยี่สิบครั้งอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกสักพักมันก็จะเริ่มกลายเป็นความรู้สึกแบบเดิมอย่างเงี้ยมันก็ต้องหาอะไรใหม่ๆในการที่แบบสร้าง inner ใหม่อะไรต่อให้เป็นการแสดงเหมือนเดิมหรือเป็นเพลงแบบเดิมอะไรเงี้ยผมก็ ก็เรื่องนี้ตอบโจทย์ผมมากเลยคือมันเป็นเหมือนอะไรใหม่ๆที่มันแบบมันก็จุดไฟบางอย่างในตัวผมขึ้นมาเหมือนกันว่าเออแบบมันมีเส้นทางในการแสดงอีกเยอะแยะมากเลยที่เราจะลองไปดูไปสำรวจกันดูอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่เอกที่ไม่ประนีประนอมกับบท <laughs> เพราะว่ามันพอมันไปถึงจุดนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยถ้าสมมติว่ามันแบบมันไม่ได้ไปสู่ถึงขนาดนั้นนะพอมานี้มันก็เออมันเป็นประสบการณ์ที่แบบมันมากแล้วก็ดีมากดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของฮาลาบาร่า
ใช่ ใช่ ให้พี่เอกไปสุดต่อไป
ใช่ครับไปสุดต่อครับ
ค่ะ
อ๋อ
อุ้ย เฮ้ย คำถามที่เหมาะกับผมมาก คำถามที่ผมได้นะครับ
อืม
คือ หนังที่ดูแล้วเปลี่ยนชีวิต มันมันมีเรื่องเดียวเลยครับในชีวิตผมที่ที่ดูแล้วเปลี่ยนชีวิตคือเรื่อง Brave Heart วีรบุรุษหัวใจอหังการ เมลกิฟสันเพราะว่า ตอนเด็กๆเนี่ยผมจะชอบดูหนังที่เป็นหนังแอคชั่นหนังแบบอะไรเงี้ยตามสไตล์เด็กครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเรื่อง Brave Heart เป็นหนังแอคชั่นแล้วผมก็เข้าไปดูพอไปดูเรื่องนี้ปรากฏว่าสิ่งที่ผมได้กลับมาคือมันมีความฮึกเหิมมีความเศร้าความดราม่าความสะเทือนใจความแบบซึ้งความประทับใจทุกอย่างที่นอกเหนือจากแอคชั่นหมดเลยคือมันเป็นหนังแอคชั่นแหละแต่มันได้ทุกสิ่งเหล่านั้นเต็มไปหมดเลยแล้วผมก็เกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย ผมอยากจะทำอะไรแบบนี้บ้างอยากจะแบบแล้วมันมันมันขนลุกเลยตอนที่มันขึ้นชื่อว่า directed by Mel Gibson เพิ่งเล่นด้วยอ่ะผมรู้สึกหุ้ย เฮ้ยผมอยากทำอย่างเงี้ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำผู้กำกับคืออะไรผมไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนคืออะไรบ้างแต่ผม คิดว่าผมจะทำแบบนี้เลยแล้วก็พอหลังจากนั้นผมก็เรียนสายวิทย์มานะครับแล้วผมก็เลือกเลือกไปเอ็น เอ่อนิเทศเข้าภาพยนตร์เลยครับเพราะว่าอยากอยากจะทำภาพยนตร์ เนี่ยครับ Braveheart ครับ คือหนังที่เปลี่ยนชีวิตผมครับ ครับ
ของพี่เอกดีกว่าค่ะพี่เอกดูน่าสนใจ คิดออก
อะไรอ่ะ คืออะไร
หนังที่ดูช่วง In Love
เมื่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ใส่คำไปก็ไม่เยอะ
แต่เท่าเท่าที่จำได้คือคือดูอ่าคำถามคือหนังที่ดูช่วง In Love ก็คือตอนนั้นไปดูกับแฟนแล้วก็รู้สึกว่าขำกันมาก มันคือ There's Something About Mary
โอ้ยชอบมากเลย
There's Something About Mary แล้วโคตรขำมาก แล้วรู้สึกว่ามัน มันทะลึ่งตึงตัง แล้วมันบ้าบอ แล้วมันทำให้เราก็แบบพอไปดูกับแฟนก็เลย ก็เลยทะลึ่งตึงตังบ้าบอ
เรื่องตึงตัง เฮ้ยเหรอ แล้วก็เลยมีลูก
อ่ะคำถามต่อไปเลยครับ
โอเค ก็ของหนูคือหนังดีที่ไม่กล้าดูซ้ำหนูให้ Substance ค่ะ
เฮ้ย
คือรอบเดียวก็โอเคแล้ว <laughs> ถ้าแต่ถ้าต้องดูอีกก็ก็ได้แหละแต่คิดว่าคงไม่
เหรอ
ไม่อะค่ะเพราะว่า
มันหลอน
รู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยมันต้องดูในโรง
น่ากลัว
เท่านั้นแล้วพอมันออกมาแล้วมาดูใน ทีวีหรือช่องเออแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้สะใจเท่าตอนนั้นเลย
แพลตฟอร์มอื่น
ก็รู้สึกว่าก็เก็บความรู้สึกนั้นไว้ดีกว่าคิดว่าจะไม่ดูซ้ำ
อ่าหนังที่ดูแล้วเศร้าที่สุด
โอ้โห
อุ๊ย <laughs> บอกไปแล้วรู้รุ่นแน่ๆ Somewhere in Time ครับ
Somewhere in Time
นี่งงเลยใช่ไหม <laughs> ซูเปอร์แมนเล่น <laughs> อ่ามันจะเก่า
คริสโตเฟอร์รีฟเหรอไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
คริสโตเฟอร์รีฟเหรอ
คริสโตเฟอร์รีฟครับก็จะเป็นหนังเก่าๆอะครับแต่ผมเชื่อเออผมชอบตรงที่ เวลาดูหนังเรื่องนี้แล้วเอ่อตัวซาวด์แทร็กของหนังเรื่องนี้ พอดูหนังจบแล้วเนี่ยเวลาเพลงนี้ขึ้นที่ไรแหละมันจะมีความเศร้าอยู่ในอยู่ในนั้นตลอดเวลาจนแม้ถึงกระทั่งณตอนนี้เวลาเพลงนี้ขึ้นมันจะอยู่ในโหมดเศร้าตลอดเพราะว่ามันกลายเป็นว่าไอ้เมโลดี้ของเพลงเพลงนี้มันหลอนเราไปตลอดชีวิตอะแล้วว่าณปัจจุบันถ้าเปิดเพลงนี้มาตึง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  ตึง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  ขนลุก ไปหาดูนะครับอาจจะไปดูในเอ่อไปดูใน หนวดวิดีโอไปเช่าดูก็ได้นะครับต้องเช่าวิดีโอดู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิเฮ้ย
โหหนวดวิดีโอเก่ามาก หนวดวิดีโอเก่านะ
ครับ
มันคือชื่อเพลงอะไรอ่ะ
Somewhere in Time เลยครับเป็น Soundtrack โอ
มันชื่อชื่อเดียวกันเลย
เอส ที
ก็ ฮาลาบาลาป่าจิตหลุด สาม เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
ค่ะก็ ชวนทุกคนมาดูหนังในโรงนะคะเพราะว่า อยากให้ทุกคนมารับอรรถรสและความรู้สึกเต็มๆกันในโรงค่ะ
อืม ผมเชื่อว่าเข้าไปดูในโรงนะครับลุ้นตั้งแต่ฉากแรกจนถึงฉากจบเลยครับ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่า อะไรกำลังเกิดขึ้นอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นความหลอนอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันเป็นความบันเทิงมากที่ควรจะมาเสพความบันเทิงนี้เป็นหมู่คณะครับเพราะฉะนั้นก็ชวนคนรู้จักญาติสนิทมิตรสหายญาติโกโหติกานะครับคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอามามาดูกันเยอะๆครับ ฮาลาบาลาป่าจิตหลุดนะครับสามเมษายนนี้ครับ
ก็รับรองความหลอนนะครับแล้วรับรองว่าบทดีมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องชื่นชมพวก sound ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสกอร์ที่เราได้ดู trailer ไปเมื่อกี้นี้ บอกเลยว่าหลอนมากครับ ไปดูกันนะครับสามเมษายน
ทุกคนหายไปกันหมด
ปัจจัย
อูวาโล
ไอ้สัตว์ไอ้
มึงกำจัดปีศาจภายนอก ปีศาจภายในตัวมึงมันจะโตขึ้น
ปล่อยให้มันมาโตอยู่ข้างในเดี๋ยวก็ปล่อยแม่งไปเพ่นพ่านข้างนอก
เชี่ยตั้งสติดีๆค่อยๆคิด ว่ามึงมาอยู่ตรงเนี้ยได้ยังไง